โยสวัสดีฮะชาวเกม Beach Buggy Racing ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมก็จะมานะครับใช้รถเจ้าบาจาบัสเตอร์นั่นเองนะแล้วก็ไรแรนี่เนาะในการแข่งนะอาวุธก็ดั้งเดิมนะ ฮะก็เป็นการโจมตีนะก็แค่กระทิงนะจากนั้นก็ป้องกันแล้วก็ speed นะเดี๋ยวก็จะไปเริ่มกันเลยนะมาลุยกันเลยฮะ จากด่านเห็ดนั่นเองนะเดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยฮะมา โอ้โหนะทางด้านหน้าเราจะชมว่าเบอร์2นะคือคนจริงๆนะเนี่ยจังหวะนี้ บอทมีกันกี่ตัววะ3ตัวแล้วผู้ชมโอ้โหเจอคนจริงๆก็2คนแล้วฮะจังหวะนี้มาปาดนะฮะ มาได้อะไรนะเทวดาฮะมาเทวดาจะคุ้มครองเรานั่นเองนะจังหวะนี้มาเปิดฮะมาวุบเรียบร้อยนั่นเองนะครับผู้ชมนะหรือว่าเป็นร่างหมวดวิญญาณนั่นแหละนะ มาโอ้โหได้วอนะเป็นที่จับจองนะฮะต่อใครหลายคนนะฮะนะ ขนาดนะเวลอ่อนๆนี่นะกว่าจะได้มานี่ยากเหมือนกันนะจังหวะนี้มาปาดขึ้นมาแล้ว โอ้โหชนขอดหินนะโยดหินนะเหยนะไม่เป็นไรนะโอ้โหเขาอย่างเท่ครับ นะ มาพุ่งไปเลยจ้าจังหวะนี้มาเลงกันนะอยู่อันดับอะไรวะอันดับ4แล้วจุ๊บ มาขออยู่อันดับ1ได้ไหมโอเคฮะอยู่อันดับ1สักทีจังหวะนี้มาอะไรก็ได้นะจังหวะนี้มา โอ้โหอะไรวะเนี่ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดจังหวะนี้มา ขอไปก่อนเลยได้ไหมอะจังหวะนี้มาตอนนี้ก็อยู่อันดับ1แล้วนะจังหวะนี้มาพยายามอย่าให้ใครมาแย่งเรานะฮะไปจากเราเนี่ยมาขโมยของวุบ โหได้เทอร์โบจังหวะนี้มาเป็นที่อะไรที่จับจองมากเลยฮะชมจังหวะนี้มา ก็เปิด ulti แล้วเนาะจังหวะนี้นำมาได้ก็นำมาเลยนะจ๊ะจังหวะนี้ มา วุบเฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นโอ้โหมึงโอ้ติดระเบิดด้วยอ่ะใจเย็น โอ้โหตาตาใช้มาโอ้โหค้างคาวโอ้โหฮะผ่านเราไปได้ครับผู้ชมนะ คือเรามาทางลัดค้างคาวมันไม่มี บางทีค้างคาวการโจมตีของค้างคาวนะผู้ชมนะบางทีมันก็ไม่ทั่วไม่ถึงขนาดนั้นนะจังหวะนี้มาเดี๋ยวก็จะมาเริ่มกันเลยฮะในด่านหิมะนั่นเองนะ มาจังหวะนี้ก็มีนะฮะโอ้โหคนจริงๆไว้เวล13นะผู้ชมมาเกมนี้เวลถึงก็13นะโอ้โหอีกคนฮะก็คือนะฮะอะไรนะดิสโก้จิมมี่นะคนจริงๆไว้อย่างนี้ก็สนุกดีวะจังหวะนี้มาคนจริงๆก็นำไปแล้ว2คนนะฮะเดี๋ยวขอนำไปก่อนเลยได้ไหมฮะจังหวะนี้มาอะไรก็ได้อะไรก็ได้จังหวะนี้มาเร่ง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 เดี๋ยวขโมยของแม่งเลยฮะจังหวะนี้โอ้โหได้ลูกบอลกินกี่อะชมจังหวะนี้ลูกโอ้โหมึงจะอะไรนักหนาวเนี่ยฮะจะ acting อะไรขนาดนั้นนะ มาจังหวะยิงแม่งเลยมาโอ้โหมาแต่ก็ได้ฮะผู้ชม มาโอ้โหไอ้เฮ้ยแม่งคลัสใจเย็นคลัสจังหวะนี้มา ulti แล้วผู้ชมไม่ใช่ ulti ฮะวอลอะไรนะกระทิงกระทิงนะกระทิงคาราบาวแดงนั่นเองครับผู้ชมจังหวะนี้มา เล่นความเร็วฮะได้วอลตำรวจฮะจังหวะนี้พึ่งเลยฮะสู่ความวงไวอันไกลโพ้นจังหวะนี้อยู่อันดับ3สักทีจังหวะนี้มาเอาละฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆโอ้โหโอ้กระตุกกระตุก ผมรู้สึกว่าเครื่องร้อนนะตลอดเลยเวลาอัดคลิปทีไรอ่ะถ้าเครื่องร้อนเมื่อไหร่นี่บอกเลยฮะโคตรจะกระตุกเลยอะนะ iPhone มันก็ชอบเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรนะครับผู้ชมนะคืออายุของแบตของผมมันลดลง นะฮะผู้ชมนะเข้าใจไหมฮะคือแบบว่า มันแบบว่าอายุของมันนะ <laughs> จะพูดว่ายังไงดีอะ ยิ่งเล่นนะครับผู้ชมก็แบตรถจะไวกว่าเดิมอะไรประมาณนี้เนาะ นะ น่าจะทำนองเนี้ย <laughs> ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะจังหวะนี้มาเดี๋ยวก็จะมาเล่นในฐานเนี่ยนะหน้าคนนะเกาะหน้าคนนะ โอ้โหผมอยู่อันดับ6เลยฮะจังหวะนี้ มาคนจริงๆนำไปนะผู้ชมน่าจะ2คนใช่เปล่าวะแต่นะเดี๋ยวค่อยใครไปล้างแค้นนะจังหวะนี้มา อะไรก็ได้อะไรก็ได้มาวอตำรวจอีกแล้วมาได้มาดีจังฮะสงสัยวันนี้น่าจะได้ที่1มั้งด่านนี้นะจังหวะนี้โฮ้ยมึงอย่าโหตกเลยอะไรวะเนี่ย นะแล้วสุดท้ายผมก็นะอยู่อันดับ6นะฮะอันดับ5อยู่เฮ้ยเจ้าอันดับ6เลยไม่น่าจังหวะนี้นะ เล็งเลยฮะจังหวะนี้ มาอีกทีฮะจังหวะนี้โอ้โหนะเฮ้ยอะไรวะนะใครมาวางกับดักวะนะจังหวะนี้มาเล็งเลยฮะจังหวะนี้ตีอยู่อันดับ3นะจังหวะนี้โอ้โหมันเฟี้ยวมากเลยเจ้าแม่เจ้าจังหวะนี้ มาทางร้านนะรู้จักทางร้านผมบอกเลยนะฉลาดแน่นอนฮะ <laughs> มาจังหวะนี้ มาผมเล็งนะฮะได้วอตำรวจนะฮะขโมยของนะคนอื่นนะมันช่างได้เปรียบเหลือเกินจังหวะนี้มาอะไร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 เฮ้อ มาต้องมาทางร้านนี้ครับผู้ชมมาทางนี้ครับผู้ชมใต้สะพานนะ อะไรอะไรลูกบอลกินกี่เหลือไม่ได้แดกดูหรอกจ้าจังหวะนี้มาเล่งเลยนะ คาร์ดบอกว่าอะไรวะอะไรของมันนะเนี่ยจังหวะนี้มา คาร์ดก็งงนะ step ในการเล่นของเราโอ้โหเฮียมิกะสาย ulti แล้วผู้ชมนะน่าจะหมั่นไส้ฮะแกน่าจะอยู่อันดับ3นะก็เลยเครียดกด ulti ไปก่อนเลยนะ แต่ช้างเหอะที่1วันนี้ก็ขอไปก่อนเลยแล้วกันนะคาร์ดเอ๋ยจังหวะนี้ มาจังหวะนี้มาพุ่งชนแม่งเลยจุดหมายมีไว้พุ่งชนตุ้มเรียบร้อย แล้วก็ที่1โอ้โหคนจริงๆว่ะเฮ้ยเวล12นะเอ้ยไม่ใช่เวล11นะแต่เราเวล12นะ คัดก็จะพยายามเล่นมั้งครับผู้ชมนะให้เวล12เท่าเรานะแต่ผมก็จะ ให้เวลถึง13นั่นเองนะมา โอ้โหเจอคนแล้วผู้ชมอยู่ด้านหน้า2คนนอกนั้นบอทนะโอเคสังเกตดีนะตัวที่มันมีชื่อหรือว่ามีเวลน่ะคนจริงๆนะ คนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงมาจังหวะนี้มาอยู่อันดับ3สักทีนะโอ้โหดูเหมือนบอทกำลังจะเปิดนะฮะเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองนะฮะจังหวะนี้มา อยู่อันดับ4เฮ้ยโอ้โหดิสโก้จิมมี่ฮะเปิด ulti แล้วไม่ล่าจังหวะนี้พี่แกนะมาได้ไข่2ฟองวางอยู่บนโต๊ะฮะแตกดังโป๊ะได้เทอร์โบจังหวะนี้เล่งเลย เล่งเลยเล่งเลยจังหวะนี้มาเล่งเลยฮะจังหวะนี้มาโอ้โหได้หลุมดำอีกแล้วอะให้มันช่างดีเหลือเกินอะครับน้องๆจังหวะนี้มา วับเด้งขึ้นมาอีกทีโอ้โหวอตำรวจโอ้โหบอกเลยฮะ number one นะผู้ชมจังหวะนี้นะได้ความเร็วอย่างเดียวอะโหดจัดๆนะโหดสัตว์รัสเซียเลยจังหวะนี้เร่งเร็ว แบบนี้นะฮะจังหวะนี้มาตามมาได้ก็ตามมาเลยนะฮะจังหวะนี้มาแต่ยังไม่พอเปิดโล่เลยฮะจะได้เจ๋งๆหน่อยฮะจังหวะนี้มา ที่หนึ่งสักทีที่หนึ่งสักทีนะจังหวะนี้นำมาได้ก็นำมาเลยนะฮะมามนุษย์ต่างดาวนะฮะงงเลยไหมล่ะมันทำได้ยังไงวะจังหวะนี้มา นะฮะได้กระทิงนะผู้ชมฮะกระทิงเอาไปเก็บไว้นะพุ่งชนทีไรมันก็จะเร่งความเร็วให้เรานะ มาขโมยนี้ได้อะไรวะโอ้โหนะ ได้อะไรนะ วิสายนะวิสายลูกทัดลูกประทัดนะจังหวะนี้มาชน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 นะฮะจังหวะนี้อันดับหนึ่งขอนำไปก่อนแล้วนะพวกเรียบร้อยนะ นะฮะบอกเลยเล่นตัว speed เนี่ยโคตรจะได้เปรียบนะผู้ชมนะนะฮะนะก็เล่นรายแรนี่นั่นเองนะจังหวะนี้มา ได้เงิน300นะผมบอกเลยฮะ โอเคฮะก็จะมาเล่นในด่านนะฮะ ด่านอียิปต์แล้วด่านอะไรนะพื้นที่ของฟาโรห์อะไรนะทะเลทรายพีระมิดใช่ป่าวะน่าจะใช่นะจังหวะนี้มา เล่งเลยฮะอันดับ3โอ้โหด้านหน้า2คันอย่าหวังนะผู้ชมมันเป็นบอร์ดนะโหแต่คนที่มาอยู่ด้านหลังท้ายรถเราอ่ะ คนจริงๆนะเนี่ยจังหวะนี้มา ไม่อยากจะเจอบอร์ดอยากเจอคนจริงๆเหมือนเมื่อกี้อ่ะอยากเจอคนจริงใจมีไหมนะแถวนี้นะอยากเจอจริงๆนะจังหวะนี้มาโอ้โหยังไข่ผมไปหมดเลยอะไรวะเนี่ยจังหวะนี้มา ร่างเทวดาร่างเทวดามาจังหวะนี้อันดับ3สักทีฮะมานำมาได้ก็นำมาเลยนะจ๊ะจังหวะนี้มา อะไรก็ได้อะไรก็ได้ฮะแต่ก็ได้โทโบกันไปนะผู้ชมมาสู่ความว่าอันไกลโพ้นจังหวะนี้มาขอแซงไปก่อนเลยนะครับเนี่ยฮะรถมันแรงฮะบอกเลยแซงทางโค้งเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ตีอยู่อันดับ1สักทีฮะ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะด่านนี้มันมีแค่บอร์ดนะบอร์ดไม่บอร์ดเยอะมากเลยคนแค่ประมาณกี่คนวะเมื่อกี้ที่ผมเห็นอะ2คนนะนะแล้วก็รวมถึงผมแล้วก็รวมกันเป็น3นะน่าจะใช่มั้ง นะ สังเกตดีฮะถ้ามีบอร์ดเยอะเราคงจะได้เปรียบนะเหมือนว่าเราจะโหดยังไงก็ไม่รู้ถ้าคนเยอะๆเราอาจจะไม่ได้ที่1ก็ได้นะจังหวะนี้ มาจังหวะนี้มาเปิดพายุหมุนนะฮะมาโทนาโดจังหวะนี้มา พุ่งมาชุบได้เลยฮะได้เกาะโล่นั่นเองฮะมา โอ้โหโดนขโมยแต่ไม่เป็นไรมี ulti อยู่ฮะไม่แคร์ไม่ง้อนะฮะมีอันตุง ulti อยู่ฮะใช้กันแล้วฮะ อะไรนะพลังอะไรนะ แห่งดอกสวรรค์นั่นเองนะฮะถ้าใครมาโดนรถจะช้ากว่าเดิมนะปัดโค้งดิฟร้อยเรียบร้อย ที่หนึ่งนะฮะโอเคฮะนอกนั้นนะให้ที่เหลือ ให้มันตามมาทีหลังอ่ะโอเคก็จะมาเล่นในด่านนี้ฮะเดี๋ยวด่านนี้รอบสุดท้ายนะผู้ชมผมจะเล่นในด่านนี้รอบสุดท้ายนะเป็นไงเป็นการนะจังหวะนี้มา โอ้โหนะผู้ชมด่านนี้บอกเลยรถคันนี้จาบาบัสเตอร์นี่ไม่เหมาะกับด่านนี้นะผู้ชมนะมันโค้งยากนะรถคันนี้นะแต่ความเร็วนี่บอกเลยฮะโคตรจะนะฮะดีนะแต่ยังไม่เร็วแต่ยังไม่แรงเท่าฟอร์มูล่าวันโอ้โหขโมยผมอีก ขี้โกงจัดๆเลยอ่ะจังหวะนี้มาไข่สองฟองโอ้โหเฮียบิดบอดใส่ ulti เลยอ่ะเกือบจะได้ไข่สองฟองวางอยู่บนโต๊ะไปล่ะแตกดังโป๊ะไม่ได้อะไรเลยฮะจังหวะนี้มาอยู่อันดับ6แล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย นะเดี๋ยวเจอพลังฮะทุ่งดอกสวรรค์เลยไหมล่ะจังหวะนี้มาปาดฮะเข้าโค้งฮะมาอันดับ5ทีเหอะนะอันดับ4แล้วโอ้โหเดี๋ยวอันดับ5เดี๋ยวอันดับ4สลับกันไปฮะสุดท้ายผมก็อยู่อันดับ6เหมือนเดิม มาปาดแล้วปาดแล้วเร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้นไปเร็วเร็วเออนั่นแหละ นะโอ้โหเบนนี่อยู่อันดับหนึ่งเลยอ่ะ มึงทำได้ยังไงวะเนี่ยนะน่าจะคนจริงๆแน่นอนนะ เร็วเร็วเร็วโอ้โหกระตุกไอ้ฮะผมคงไม่รอดแล้วเครื่องผมก็ร้อนด้วยนะเล่นไม่กี่ตาตอนอ่านคลิปนี้เครื่องจะร้อนทันทีเลยจังหวะนี้มา เฮ้ยขอละขอละนะขอละนะอย่าตุกดิลูกนะอย่าตุกดีวะลูก โอ้โหงานนี้ผมคงได้ที่โหลแน่นอนนะผมกะไว้แน่นอนนะครับผู้ชมนะโคตรจะยากไว้ฮะ โอ้โหกระตุกเลยสัตว์แม่ง มาไม่ทันการนะฮะรอบนี้ผมไม่เสียดายฮะเดี๋ยวไปแก้มือใหม่ฮะผู้ชมมาจังหวะนี้มาพุ่งไปเลย อันดับ6เลยไม่อยากได้อันดับ6อ่ะอันดับ5ในไหมจังหวะนี้มา ฮะแอคลอรี่ฮะพยายามตามก้นหลังแอคลอรี่ไปนะฮะจังหวะได้ความเร็วแล้วเนาะมา โหมิก้าใจเย็นๆลูกจังหวะนี้มา เปิดวอตำรวจฮะจังหวะนี้นำมาได้ก็นำมาเลยนะครับจังหวะนี้มาขออยู่อันดับ ไม่อยู่อันดับ5ได้ไหมอันดับ4ก็ยังดีฮะโอ้โหมาเป็นที่จักใจฮะจังหวะนี้มาโอ้โหอันดับ2โอ้โหใหญ่ ถ้าไม่ยิงผมเด้งออกนะเมื่อกี้นะก็น่าจะได้อยู่ นะจังหวะนี้ที่2เหรอที่3เหรอไม่อยากได้ที่3อะนะแต่ก็ทำใจอะนะตุ้มเรียบร้อยนะเข้าอย่างสวยงาม โอเคในวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วไปเจอกันใหม่นะโอ้โหรถเหมือนกันด้วยฮะไอเบอร์2เนี่ยนะหรือว่าแอคลอรี่นั่นเองนะวิว10นะ แล้วไปเจอกันใหม่นะฮะ